ค่ะแม่ก็ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมทุกๆท่านนะคะที่ยังมีชีวิตรอดปลอดภัยถึงวันนี้และก็หวังว่าทุกๆท่านนะคะ มีชีวิตที่สดใสแค่เปลี่ยนใจชีวิตก็เปลี่ยน เรียนรู้ทุกๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นขอให้มองทุกๆคนรอบๆตัวเราเป็นครูบาอาจารย์ของเราจะทำให้ศีลเราบริสุทธิ์ก็คือเคารพทุกๆคนอย่า เหยียบ ย่ำความคิดของผู้ใดเพราะวันหนึ่งเมื่อเราคิดอะไรผู้อื่นก็จะให้เกียรติและยกย่องสรรเสริญบุคคล ผู้ให้ และยกย่องผู้อื่น บุคคลนั้น จะเป็นผู้ได้รับเกียรติยศชื่อเสียงและการยอมรับยกย่องจากผู้อื่นเช่นกันค่ะโมทนาบุญทุกๆท่านนะคะ
อาหารก็เช่นกันนะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะคะ กับทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีวันดี ทุกๆวันเป็นวันที่ดีสำหรับเราเสมอนะคะ ถ้าเรารักษาใจได้ ทุกคนอาจจะเอาอะไรจากเราไปได้หมดเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เขาเอาไปจากเราไม่ได้ก็คือสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์และลึกรู้ตัวอยู่สม่ำเสมอว่าเราทำอะไรอยู่ ถ้าเราคิดบวกกับชีวิต ชีวิตจะมีคุณค่าและเราจะมีความสุขทุกๆวัน ไม่ต้องรอวันปีใหม่ เราก็มีความสุขได้นะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังทุกอย่างที่ปรารถนาทุกท่านเลยนะคะ
สาธุ